มิ้นกลายพันธุ์ จากมิ้นใบกลมๆ กลายเป็นมิ้นใบยาวๆ <laughs> มิ้นกลายพันธุ์ กินไม่ทันไง กลายพันธุ์ นี่งอกออกมาตาม ตูดกระถางแหละ นี้ก็ คือ อ่า อ่าอะไรวะ ตะไคร้ งามไหมฮะ ทำไมมะเขือ มันลูกดกดก แต่ว่า ลูกมันเล็กมากเลย ดูดิ ทำไงให้มันลูกใหญ่อ่ะ ดู ลูกเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามีแต่ลูกเล็กๆ เนี่ย ดู ใครรู้วิธีบอกหน่อยนะคะ ว่า ทำไม ว่าทำยังไงให้มัน ลูกใหญ่ไม่ต้องดกแบบเนี้ย แต่ว่าใหญ่ๆอ่ะ ดูดิ ดูดิ จะดกไปไหนเนี่ย แต่ว่าลูกก็ติดนึง จะกินยังไงล่ะเนี่ย ดูดิ ลูกแค่เหมือนเจ้าของเลย <laughs> ลูกแค่เหมือนเจ้าของเลยด้วย อืม อืม พริก พริกกำลังจะออก มีผักบุ้ง ประปราย นี่ จะพามาดู นี่ ladies ladies look อืม อันนี้ นี่ peas snow peas อู้งามงาม นี่ยังไม่ได้รดน้ำเลย นี่ ดิบวบอัน บวบอันเต่งตึง เหมือนเจ้าของเหมือนกัน <laughs> นี่ แต่ว่า อันนี้ยังไม่มี ยังไม่มีลูก ให้กิน เพิ่งปลูกเอง เพิ่งปลูกได้ ยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งเนี่ย ปลูกพร้อมกันเนี่ยกับ radish นะฮะ ตอนนี้มะเขือ มะเขือที่เพาะไว้ดูดิ โอ้โห งอกงาม จะเอาไปปลูกให้ล้อมรอบรั้วเลย รั้วบ้านเลย แต่มะเขือ นี่อะไรไม่รู้เนี่ยกำลังงงงอกขึ้นมา ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย หญ้าหรืออะไร ไม่รู้ แต่ไม่เหมือนต้นหญ้านะ เหมือนต้นอะไรไม่รู้ นี่แหละค่ะ สวนอันน้อยนิด ตอนแรกก็ว่าหย่อนห่างอยู่นะเนี่ย ดูสิ พอโตมาแล้วถี่กันยิบเลย แรดิส โอเค ใครรู้เรื่องมะเขือ ช่วยบอกหน่อยนะคะ บ๊ายบาย